ยอซงอสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหนูจะพาทุกคนไปดู ผลของจิกกุ๊กนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเขาเริ่มมีการเจริญเติบโต แบบไหนแล้วนะคะ แล้วก็ เขาเริ่มใหญ่หรือว่า ยังเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็หลังจากที่จิกกุ๊กนะคะเขาออกมา โพ้นบนดินนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นคล้ายๆกับหัวปลีเล็กๆนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนที่เรานำไป ทำน้ำ ตำน้ำพริก หรือว่าไปจิ้มน้ำพริกเนาะ แต่ว่าส่วนที่ถ้า เราไม่ไปเก็บอ่ะให้เขาแบบออกดอกไปแล้วนะคะ ผลของเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ แต่เราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ต้นจิกกุ๊กนะคะ หลังจากที่เขา ออก ผลนะคะอ่อนๆที่เรานำไปต้มเป็นน้ำพริก ต้มแล้วก็จิ้มน้ำพริกกินนะคะ ซึ่ง ช่วงที่ ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่หาเนี่ยเราปล่อยไว้เนาะเขาก็จะออกดอกนะคะ อันนี้คือดอกของเขาจะสี ขาวๆแบบนี้เลยนะคะ ขาวๆแบบนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเลยหน้านี้ไปนะคะ ก็ดอกของเขาก็จะแห้งแห้งนะคะ แห้งแล้วก็ ด้านล่างก็จะเป็นผลของเขาเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เริ่มมีแล้วผลอันนี้จะเป็น ชนิดสีเขียวๆนะคะนี่ อันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นผลไม้นะคะ ที่ เป็นผลของต้นจิกกุ๊กนะคะนี่ อันนี้จะเป็นชนิดสีเขียวๆนะคะนะคะ ก็ จะประมาณนี้เนาะต้องรอให้เขา ถึงหน้า ฝนจริงๆนะคะ ถึงจะ สามารถรับประทานได้นะ แต่อันนี้ก็คือยังกินไม่ได้นะคะ คือถือว่ายังไม่ได้สุกนะคะ ถ้าสุกเนี่ยลูกของเขาจะหอมแล้วก็ หวานมากๆเลยนะคะ อันนี้ แต่ถ้าเป็นชนิดสีเขียวเนี่ย ตัวดอกของเขานี่ใหญ่นะคะ อันนี้ อันนี้คือเราไม่ได้มาเก็บนะนี่ อันนี้ เดี๋ยวนะจะขอดึงอันนึงให้ดูนะคะ โอ้ แน่นมากเลย ที่จริงนี่ถ้าดอก ถ้าผลของจิกกุ๊กเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ตอนที่เรามาเก็บเนี่ยมันจะใหญ่มากเลยนะคะ ชนิดนี้นะ อันนี้จะเป็นชนิดสีเขียวนะคะ ชนิดสีเขียวที่ผลของเขาจะออกมาเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะ แบบสวยๆเลยแบบนี้นะคะ อันนี้ ก็ถ้าช่วงหน้าที่ หน้าฝนเนาะ เราก็สามารถเก็บมารับประทานได้นะคะ จะหอมแล้วก็หวานมากๆเลยนะคะ ซึ่งชนิดนี้จะเป็นชนิดที่ ผลของเขานะคะ จะใหญ่กว่าชนิด สีแดงนะคะ อันนี้นะ แล้วก็ชนิดสีเขียวเนี่ย <laughs> ทำไมถึงพูดถูกๆผิดๆเนาะ ชนิดสีเขียวนะคะ ซึ่ง ลำต้นของเขานะคะ พูดถึงลำต้นก็จะ ใหญ่นะคะ ลำต้นก็จะใหญ่นะ ใหญ่กว่าชนิดสีแดงนะคะ ลำต้นของเขาใหญ่เนาะ แล้วก็ถ้าพูดถึงใบของ อ่าต้นจิกกุ๊กเนี่ย ใบก็จะใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าชนิดสีแดงนะคะ อันนี้เป็นจิกกุ๊กชนิดสีเขียวนะคะ สีเขียวนะ ไม่ใช่สีแดงนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดู อีกรอบนึงนะคะ ช่วงที่เขาเป็นผลไม้แล้วนะคะ แล้วเราจะมากินด้วยกันนะ อันนี้เออ อันนี้ยังเหลืออยู่นี่ แบบนี้เลยเดี๋ยวหนูดึงให้ดูนะคะนี่ ก็คือจะเป็นแบบเนี้ยที่เรา มาเก็บไป จิ้มน้ำพริกนะคะ อันนี้ ที่ส่วนที่เราจะใช้นำไปจิ้มน้ำพริกก็จะเป็นส่วนนี้เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่เก็บเราเอาไว้แบบนี้นะคะ น้องก็จะออกดอกเนาะ ดอกก็จะสีขาวๆประมาณนี้ ดอกก็จะสีขาวๆประมาณนี้เลย แล้วก็ ถ้าหลังจากที่ดอกบานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นผลตัวนี้ นะคะนี่ แต่ผลตัวนี้เรายังไม่สามารถที่จะ รับประทานได้นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ น้องยังไม่ได้แก่เต็มที่นะคะ ถ้าแก่เต็มที่เนี่ยจะเขียวๆเลย แล้วก็รสชาติมันจะ หอมหวาน นะคะ อร่อยนะคะ อันนี้ ดอกของจิกกุ๊ก แต่มันก็ถือว่าเดี๋ยวนะ อือหือทำไมมันแข็งจริงๆอ่ะ อันนี้ ได้แล้วนะคะนี่ พูดถึงคือส่วนเนี้ยที่เรานำไป จิ้มกับน้ำพริกเนี่ยมันจะ ใหญ่กว่าชนิดสีแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ชนิดสี แดงนะคะว่า มีลักษณะ เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ ค่ะสำหรับชนิด ต้นจี่กุ๊กชนิดสี แดงนะคะหรือว่าผล ของเขาสีแดงเนี่ยมันจะ ต่างกันนะคะมันจะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะถ้าเป็นชนิดสีแดงนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูจะ ให้ดูนะคะ พูดถึงคือดอกของเขาก็จะเล็กนะคะ ดอกของเขาจะเล็กนะใหญ่ไม่เท่าชนิดสีเขียวนะคะ อันนี้ อันนี้จะเป็นชนิดสีแดงนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะหาให้ดู อันนี้ ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ น้องก็เริ่มเป็นแล้วนะคะก็คือเป็น ผลจี่กุ๊กสีแดงนะคะนี่ อันนี้น้องจะยังไม่ค่อยโต เท่ากับชนิดสีเขียวนะคะ ถ้าชนิดสีเขียวเนี่ย เขาจะใหญ่กว่านะคะ แล้วผลของเขาก็จะออกเป็นสีเขียวเนาะแต่อันนี้จะเป็นชนิดสีแดงนะคะ ช่วงนี้ก็ อืม น้องก็เริ่มออกผลแล้วนะคะผลของน้องเดี๋ยวนะ อันนี้ เยอะยังหลงเหลืออยู่เนาะ ผลที่ยังไม่ได้แบบ ผลที่ยังที่เราจะนำไปทำน้ำพริกนะคะก็จะเป็นส่วนนี้นะนี่ ส่วนนี้ คือเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะจะเป็นชนิดสีเขียวเออไม่ใช่สีแดงนะคะสีแดงคือ ผลของเขาเนี่ยจะมีลูกทรงแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากที่เราไม่เก็บไปรับประทานนะคะเราทิ้งไว้ก็ เขาก็จะดอกนะคะออกดอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะ มีผลนะคะผลของเขาก็จะเป็น สีแดงๆนะคะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ดูนะคะเมื่อกี้หนูก็เจอละ อันนี้ อุ๊ยอุ๊ย ต้องขออภัยนะคะเพราะว่าที่นี่มันชันมากๆเลยนะคะ ผลของเขาจะอยู่ด้านนี้นะเดี๋ยวแป๊บนึง ขอเหยียบดีๆ ให้แน่นๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวหนูล้มแน่เนอะเลย อันนี้นะ ผลของเขา อันนี้มีมีกิ่งไม้นะคะ ใหญ่ๆขอนไม้ใหญ่ๆนะคะมาบังนะคะนี่ อันนี้น้องเริ่ม อ่า ออกผลแล้วนะคะผลของน้องก็จะเป็นสีแดงนะคะ ชนิดสีแดงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะนี่ ก็ จะเป็นแนว ลูกทรงแบบนี้นะคะ ผลของเขาจะออกสีแดงๆนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะอันนี้ ผลของเขาเนี่ยจะเป็นกลีบๆเลย เป็นเส้นๆกลีบๆนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นๆกลีบๆนะ แต่ช่วงนี้น้องก็ยังไม่สามารถรับประทานได้นะคะ เนื่องจากว่า น้องเนี่ย ต้องรอให้ถึงหน้าฝนจริงๆนะคะ แล้วก็ ให้เขาเติบโตเต็มที่นะคะ เราถึงจะสามารถรับประทานได้นะคะ เพราะว่า ถ้าช่วงนี้รับประทานไม่ได้นะคะ น้องยังเล็กอยู่เนาะ แล้วก็ เราก็จะไว้แบบนี้ก่อนให้น้อง เติบโตเต็มที่ก่อนนะคะ เราถึงจะสามารถมาเก็บเป็นผลไม้ ต้นจิกกุ๊กแล้วก็นำไปรับประทานนะคะ มีรสชาติหอมหวานค่ะ หอมหวานนะสองชนิดนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นต้นจิกกุ๊กเลย แต่ว่ามันจะมี คนละแบบกันเนาะ ถ้าเป็นชนิดสีแดงเนี่ย ลำต้นของเขา แบบนี้ ลำต้นแล้วก็ใบนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ลำต้นแล้วก็ใบเหมือนกัน แต่พูดถึงคือชนิดเนี้ย มันจะ ใหญ่ไม่เท่ากับชนิดอ่า สีเขียวนะคะ ใบของเขาจะเล็กค่ะ ใบของเขาเล็กนะคะ ใหญ่ไม่เท่านะคะ บริเวณนี้ก็ หนูก็พาทุกคนมาดูผลไม้ป่าแล้วนะคะ ก็คือ ผลไม้จิกกุ๊กนะคะ นี่ ก็บริเวณนี้มีเยอะนะคะ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ย อันนี้ก็ใช่ อันนี้น่าจะเป็นชนิดสี ว้าย โอ้ยเป็นชนิดสี น่าจะเป็นชนิดสีแดงนะคะ ชนิดสีแดงนะนี่นี่ ผลของเขาก็จะออก เล็กๆเลย นี่ก็แนวนี้สีแดงค่ะ อันนี้ อีกสักพักหนึ่งเขาก็จะเข้มๆเนาะเป็นสี อ่าม่วงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็บริเวณที่หนูพามาดูในวันนี้นะคะ ก็ถือว่าต้นจิกกุ๊กเนี่ยเขาก็ อ่า ผลที่เราจะนำไปจิ้มน้ำพริกนะคะเขาก็แก่เต็มที่แล้วนะคะ แก่เต็มที่แล้วนะ แล้วก็จะ ให้ผลไม้แล้วนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นชนิดสี สีเขียวนะคะนี่ เริ่มมีผลแล้วนะคะ ผลก็อยู่ด้านหลังเนาะเป็นสีเขียวๆนะคะนี่ อันนี้ จิกกุ๊กนี่นะนี่นะคะ ก็ให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ว่าช่วงนี้น้องก็เริ่มออกผลแล้วนะคะ นี่น้องก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ ผลของต้นจิกกุกสีแดงนะคะ ชนิดสีแดงเนาะก็ ผลของน้องก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะนี่ อันนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะคะ ช่วง หน้าฝนนะคะ ว่าน้องจะ ใหญ่ขนาดไหนแล้วก็เราจะมารับประทานร่วมกันนะคะ แต่ช่วงนี้ยังกินไม่ได้นะคะ ยัง อ่อนๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้แก่เต็มที่นะคะ อันนี้ก็ใช่ อันนี้จะเป็นชนิดสีแดงเนาะ สีแดงนะ นี่ไว้ ชนิดสีแดง ยังมีหน่อให้เราได้เก็บด้วย หน่อที่จะนำไปตามน้ำพริก ส่วนนี้นะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะ หนูพาทุกคนมาดูนะคะ ซึ่งก็ จะเป็นต้นจิกกุ๊กนะคะ ซึ่งก็จะมีสองแบบเนาะ ก็จะเป็นชนิดสีแดงแล้วก็ชนิดสีเขียวนะคะ ก็ถ้าพูดถึงชนิดสีเขียวเนี่ยลำต้นหรือว่าผลของเขาจะใหญ่กว่าชนิดสีแดงนะคะ หรือว่าแม้แต่ส่วนที่เรานำไปจิ้มน้ำพริกนะคะ ชนิดสีเขียวเนี่ยมันจะใหญ่กว่าชนิดสี แดงนะคะ ก็อันนี้ก็จะมีสองแบบนะ มีชนิดสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะที่ <laughs> ให้ดูในวันนี้ปกติเนี่ย ถ้าเป็นจิกกุ๊กส่วนที่เรานำมารับประทานเนี่ยก็คือส่วนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชนิดสีเขียวนะคะ ก็อันนี้เขายังไม่ได้ใหญ่เต็มที่เนาะ ถ้าใหญ่เต็มที่เขาจะใหญ่มากเลยนะคะ นี่ชนิดสีเขียวนะ แล้วก็ชนิดสีเขียวโอ้ย ชนิดสีแดงอ่าสีแดงก็คือมันจะเป็นลูก ทรงประมาณนี้เลยนะคะ ทรงประมาณนี้นะ ส่วนที่เรานำไปจิ้มน้ำพริกนะคะ อันนี้คือใหญ่เต็มที่ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้สีแดงนะ แต่ถ้า สีเขียวเนี่ยมันจะใหญ่กว่านี้ <laughs> แต่ว่าถ้าสีแดงเนี่ยมันจะเป็นทรงแบบนี้เนาะ สีเขียว สีเขียวเป็นทรงแบบนี้ แต่อันนี้สีเขียวยังไม่ได้แบบ โตเต็มที่นะ ถ้าโตเต็มที่มันจะใหญ่กว่านี้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ